ตีนแมวเดินหนังกาวพาทุกท่านไปดูผีกัญชา แล้วก็อ้าวล่ะครับ เปิดเรื่องมาเราก็จะเจอกับชาวไร่ที่เขาเนี่ยกำลังดูแลไร่นาอยู่ แล้วคือตอนนี้ชาวไร่เขาก็ออกมาดูที่ของเขานะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างช่วงตอนดึกๆ ปรากฏว่ามันมีอุกกาบาตเนี่ยตกมาใส่ไร่ของเขาทำให้เขาเนี่ยดีใจมากๆครับ แล้วเขาก็รีบวิ่งไปดู เขาก็คิดได้ว่าอุกกาบาตนี้ ข้างในเนี่ยมันน่าจะสร้างเงินให้กับเขาได้แน่ๆโดยความขี้เผือกและอยากรู้อยากเห็นของเขา เขาก็เลยลองไปจับอุกกาบาตดูครับการจะจับมันขึ้นมาเองเลย แล้วเขาก็ได้เอาอะไรเขี่ยเขี่ยไม้เขี่ยเขี่ยอุกกาบาตมันก็กลายเป็นสีเขียวครับ จากนั้นเขาเอามือไปจับมันก็ร้อนสิครับ เขาก็ได้อมนิ้วมือของเขาทันทีเพื่อไม่ให้มันร้อน และจากนั้นเขาก็รีบไปล้างน้ำครับ กลายเป็นว่าตอนนี้นิ้วของเขาเนี่ยมันพองเลยครับ จากนั้นเขาก็ได้ลองน้ำเอาไปราดใส่อุกกาบาต อุกกาบาตมันก็ได้แตกออกครับ พออุกกาบาตมันแตกออกมาเราก็จะได้เห็นข้างในครับ ข้างในของมันเนี่ยก็เป็นของเหลวสีน้ำเงิน ยืดยืดออกมาครับ จากนั้นชาวไร่เนี่ยก็ได้นำของเหลวสีน้ำเงินเนี่ยเทออกครับ แล้วก็ยกใส่ถังเอากลับเข้าไปในบ้าน ไอ้ของเหลวที่หยดหยดไปตามทางเนี่ยมันก็ได้ทำการปลูกพืชเขียวๆครับ พืชเขียวๆเนี่ยมันขึ้นเต็มบ้านเลย จากนั้นชาวไร่เนี่ยก็มากินเหล้าต่อครับ เขาได้พบว่านิ้วของเขาเนี่ยตรงส่วนที่มันไปโดนกับอุกกาบาตนิ้วเนี่ยมันมีพืชเขียวๆขึ้นมาครับ อยู่ดีๆต้นไม้ก็มาขึ้นที่มือเขา และก็ขึ้นที่ลิ้นด้วย ด้วยความที่เขาเนี่ยชอบดูดนิ้วครับ เพราะว่าเขาอมนิ้วทั้งเรื่อง จึงทำให้เขาเนี่ยได้เจอกับพืชที่มันขึ้นเต็มตัวครับ เข้าไปในร่างกายเขาได้ง่ายมาก มันขึ้นเยอะมากครับ และตอนนี้เขาก็เริ่มคันแล้ว เขาก็เริ่มเกาใหญ่เลยครับ เพราะยิ่งเกามันก็ยิ่งขึ้น หลังจากนั้นเขาก็เริ่มรู้ตัวแล้วว่าตอนนี้บ้านของเขาโดนกัญชาบุกครับ พืชเขียวๆเนี่ยขึ้นเต็มบ้านเลย สายเขียวกันหมดบ้านเลยทีนี้ จากนั้นเขาก็เริ่มหลอนครับ โดยปกติตัวของเขาก็ลนอยู่แล้วครับ เหมือนมีอะไรแปลกๆ อยู่ไม่นิ่งตลอด จากนั้นชาวไร่เนี่ยเขาก็ได้ไปหายาฆ่าหญ้ามากินครับ เพราะเขาคิดว่ามันน่าจะรักษาเขาได้ เขาก็ชงกินใหญ่เลยครับ ดื่มเข้าไปแต่ว่าเขาไม่เป็นอะไร จากนั้นเขาก็ไปอาบน้ำครับ หนักเลยทีนี้ เพราะว่ากัญชามันชอบไง เจอน้ำมันก็ดีใจ พืชชอบน้ำอยู่แล้ว โอ้โหขึ้นกันเพลินเลยทีนี้ ชาวไร่ได้ถูกพืชสายเขียว สีเขียวสดใสหวานเจี๊ยบกลืนกินไปที่เรียบร้อย แล้วพืชเนี่ยมันก็ได้ลามไปทั่วบ้านครับ ขึ้นหมดเต็มบ้านไปหมด แล้วมันกำลังมุ่งหน้าต่อเข้าสู่หมู่บ้าน แล้วหนังก็จบลง หากใครชอบคลิปแบบนี้ก็กดติดตามช่องตีนแมวด้วยครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิป สวัสดีครับ